พี่น้อง มื้อนี้เหยี่ยวDLCมวยสยามครับ ได้มีโอกาสมาเช็คฟิต นักมวยมียิ่งที่จะชิงเดิมพัน200,000ในวันที่ 23 ธันวาคมอยู่ นานาชาติรังสิต เพราะฉะนั้นมื้อนี้ครับช่อง YouTube เหยี่ยวDLCมวยสยามก็เลยต้องมาเช็คฟิต เช็คความพร้อม ว่านไฟเกียรตินิรันดร์ ซึ่งมีรายการชิงแชมป์ กับ แพนเค้กเกียรติธงยศเพราะฉะนั้นเอา ฝากติดตามช่อง YouTube เหยี่ยวDLCมวยสยามครับมื้อนี้มีโอกาสมาเช็คฟิต ต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่าง ดีจริงไม่ได้โม้ครับ ขอบคุณคลินิกนายแพทย์วีรชนคลินิกจิตอาสาโยมเพื่อศรีบางไม้ ขอบคุณคลินิกรับรักษาโรคริดสีดวงหายขาดโดยไม่ต้องผ่าตัด และก็ขอบคุณสายสู่นาตู้ชี้ตัวเล่นต้องมวยหูลุดเจ็ดสีขอบคุณค่ายมวยสิทธิยกขาวขอบคุณสุวัสดิ์จินประชาสุวัสดิ์พันยางพร้อมด้วยรัตนบริการอ้าวพี่น้องอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เหยี่ยวDLCมวยสยามครับ นี่ครับ เสือ มุมน้ำเงิน ว่านไฟเกียรตินิรันดร์ครับแล้วก็ปั๊มกับ เหรียญทอง ได้มาหมาดๆครับน้องฟิล์มเกียรติทอฝัน นี่เช็คฟิตครับซ้อมเหมือนจริงครับ จะมีรายการวันที่ 23 อยู่นานาชาติรังสิตครับ ได้ข่าวว่า 200,000 ครับ 200,000 200,000 ทุนการศึกษา 300,000 แล้วบ่ขึ้น 300,000 แล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา นี่ ตอนนี้กำลัง เช็คร่างกายครับ 47.5 ชิงแชมป์ มวยมียิ่งวันที่ 27วันที่ 23 เด้อ แต่ว่าวันนี้มาดูการซ้อมกัน นี่ มุมน้ำเงินเด้อพี่น้องว่านไฟ คู่ซ้อมก็คือน้องฟิล์มเกียรติทอฝันครับตอนนี้ผมอยู่ค่ายมวยเกียรติทอฝันอยู่บ้านน้ำซับ ตำบลบุเปือยอำเภอน้ำยืนครับ ค่ายมวยคุณภาพอบต.สมหมายนาคุณหัวหน้าค่าย นี่ก่อนที่ผมจะมา เช็คนี่ก็ แลนประมาณ6 กิโลพี่น้อง เศร้า6 กิโลแรง6 กิโล สำหรับว่านไฟบุ้มน้ำเงินเด้อ โอ้300,000ครับ ข้างละ150,000ครับวันที่23อยู่นานาชาติรังสิต เฉพาะแลนยังบุเซานี่6ครับ ไปกลับกับประมาณ12ช่วงแรกเนี่ยก็ประมาณ6ไปกลับกับ12กิโลครับ ร่างกายฟิตเหลือเกินครับว่านไฟ โอ้ ได้ เจ้าของเหรียญทองครับมา ทวนเชิง เอามาใกล้กล้องนั่งพุ่นไปไกลๆกล้อง <laughs> อาจารย์ติดมุม <laughs> ฝากติดตามผลงานค่ายมวยเกียรติทอฝันครับ23ว่านไฟจะชิงกับ แพนเค้กเกียรติธงยศเวทีมวยนานาชาติรังสิตช่องหาเนาะพ่อเคนช่องหาท้ายทอด ต้องขอบคุณคุณอึงอุบลครับสมชายใจชอบ นี่แล้วก็ ท่านนายกสมาคม กีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับผู้กองลั่นสารคามครับซอยผักซอยดัน เอามวยมียิ่งไปชกออกตู้ ให้คนมวยทั้งประเทศได้ติดตามผลงานครับ เอา นี่ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ อาสามาเช็คฟิต ขอบคุณ สาลิกาไรล่างหรือว่าพี่ใหญ่เสนานำเด้อดูแล ค่าเดินทางขอบคุณพี่ใหญ่เสนาขอบคุณสาลิกาไลลังครับ เอาพอก่อนครับพอก่อนพอก่อนพอก่อน เดี๋ยวอาจารย์จะยืนตรงนี้แหละเดี๋ยวอาจารย์เจเสรีมาถือกล้องนิดนึงเดี๋ยวจะสัมภาษณ์น้องเขาจังนิดนึง ต้องสัมภาษณ์ว่าสัมภาษณ์ว่าได้ ก่อนอื่นไอ้หนูเข้ามาใกล้ว่าน้องฟิล์มนี่คือ น้องฟิล์มเกียรติทอฝันได้เหรียญทองมาหมาดๆสัมภาษณ์ไปเรียบร้อย มามือเนี่ยมาเป็นคู่ปั้มทวนเชิงให้ครับ ว่านไฟเกียรตินิรันดร์เอาแนะนำตัวเลยนั่ง เมาเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อมวยชื่อว่านไฟเกียรตินิรันดร์นะคะ
เป็นอะไรความมั่นใจ23นี่พร้อมเนาะ
100%ค่ะ
100% เนาะน้ำหนักมีปัญหาว่าน้ำหนัก
ไม่มีปัญหาค่ะ
คุยกับพ่อเคนว่าแลน ไป6 กิโลกลับ6 กิโลมัน12 กิโลอีหลีบ่
ค่ะ
โอ้แสดงว่าขานี่คือหนักเลยเนาะ ถนัดลูกไหน
ได้ทุกแนวค่ะ
ทุกแนวเนาะคือมัดเท้าเข้าศอกคู่ต่อสู้มีหยังก็คือได้หมดเนาะ
ค่ะ
ความมั่นใจจากเปอร์เซ็นต์นี่ แชมป์ความมั่นใจจากเปอร์เซ็นต์เที่ยวนี้
100%ค่ะ
100% เนาะ โอ้ยพี่น้องอันนี้น้องฟิล์มได้เหรียญทองมาแล้ว
ค่ะ
วันที่ 23 ได้บ่ได้ก็ต้องติดตาม 23 อยู่เดือนธันวาคม 2564 เวทีมวยนานาชาติลังสิต ที่แรก หมวดไหมประกบเจออยู่เมกะไฟ แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดมันบ่ขี้ไข่ ทางผู้ประกบบ่ว่าสิเป็นเบนบรบือ ต้อมราชภัฏเลขานพิชิตก็เลยไปคุยกับผู้กองลั่นสารคาม อยากให้พี่น้อง ติดตามมวยคู่นี้เพราะว่ามันกระแสฮ้อนกระแสคือกระแสฮ้อนขนาด กระแสร้อนแรง ผู้กองนิรันดร์ยศพลนายกสมาคมกีฬามวย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เลยไปปรึกษากับบริษัทเพชรยินดี นะไปปรึกษากับเสี่ยโบทปรึกษากับเพียเน่า แล้วก็ได้ดร.พงษ์ เป็นที่ปรึกษา สรุปครับมวยคู่ระหว่างแพนเค้กเกียรติธงยศหนูบุมแดง แล้วก็น้ำเงินก็คือว่านไฟเกียรตินิรันดร์ แล้วก็จะเสนอชิงแชมป์ พิกัด 47.5 เนาะ
ค่ะ
47.5 เพราะฉะนั้นพี่น้อง ตอนนี้ทุนการศึกษา 300,000 แต่ว่าบ่ท่านฮอดมือซกบ่ฮู้ว่ามันจะขึ้นหลายหน่อยปานไหนบ่ฮู้นะแต่ว่าเชื่อว่ายังบ่ทันขีดเส้นใต้ 300,000 บ่ทันขีดเส้นใต้เพราะฉะนั้น 23 ฝากนะเป็นกำลังใจให้แน่
ฝากเป็นกำลังใจให้ว่านไฟนำเลยค่ะ
เนาะ
เต็มที่ค่ะ
เต็มที่เนาะเอา footwork ชกโชว์กล้องเลย เอานี่ครับพี่น้องว่านไฟเกียรตินิรันดร์ ลูกหลานจากอำเภอนำคุณ จังหวัดอุบลราชธานี แต่ว่ามาซ้อมอยู่ค่ายเกียรติทอฝันอยู่ อำเภอน้ำยืนครับ เอา ฝากติดตามครับ23แชมป์ไม่แชมป์ต้องไปลุ้นกันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต มาใกล้ๆหน้ากล้อง ต่อยเลยต่อย นี่ครับมันเคี่ยงผมมานั่งทรงผมเคี่ยงบ่เคี่ยงเนาะเอาต่อยมาต่อยมา ต่อย ต่อยเลยต่อยเลย นี่ครับ23 ธันวาคมเจอกันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตว่านไฟเกียรตินิรันดร์ครับ